Subaru XV 2.0 i-P สุดยอด SUV เครื่องสูบนอน 4 Wheel Drive เกาะถนนมั่นใจ ระบบความปลอดภัยเต็มเปี่ยม Subaru XV คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Boxer 4 สูบ 2.0 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 Wheel Drive Full Time กุญแจรีโมทพร้อมปุ่ม Start Stop Engine พวงมาลัย Multi-function พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control หน้าจอบนแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด 6.3 นิ้ว หน้าจอระบบสัมผัสพร้อมเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ ระบบนำทาง Navigator เบาะหนังสีดำทั้งคัน เบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะหลังพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ กล้องมองหลังขณะถอยจอด มีราวหลังคาสำหรับขนย้ายสัมภาระ Daytime Running Light ไฟท้าย LED ช่วงล่างอิสระทั้ง 4 ล้อ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดี เข้าศูนย์ตลอด มีประวัติการเซอร์วิส รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำ และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์ค่ะ